เห็นนั่งพักบ่อยๆเมื่อยเหรอ
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยแล้วนั่งทำไม
อยากนั่ง
เมื่อกี้บอกเมื่อย
แค่พูดเล่น
เมืองนี้นะ ถ้าไม่มีรถจอดนะ จะเป็นเมืองที่ดีดีดีที่สุดเลย รถเยอะจริงๆ ถ้าไม่มีรถเข้ามานี่จะดีมากๆ จะสวยมากๆ perfect รถขับกันเร็วด้วยนะ เราออกมาจากเขตเมืองเก่าแล้ว ไอ้ตรงเนี้ย ประตูที่เราออกรถออกมาเนี่ย เป็นเขตเมืองเก่า ส่วนทางพวกเนี้ยก็คือเป็น อยู่ด้านนอกเขตเมืองเก่าแล้ว ตอนนี้กำลังหา Supermarket อยู่ นี่ขนาดอยู่นอกเขตเมืองเก่านะ บ้านเขาก็ดูสวยนะ คือดูไกลๆอ่ะสวย อย่าดูใกล้ๆนะ เจอแล้ว Supermarket
อยู่ใกล้ๆโรเดอร์ต่อ ก็เป็นประตูหลักอยู่แล้วใครมาจาก Bahnhof ก็จะมาเข้าประตูนี้ จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ ถึงเสาร์ เปิด 7 โมง ปิด 2 ทุ่ม ปิดวันอาทิตย์ อีกครึ่งชั่วโมงก็ปิดแล้วนะ
ครึ่งชั่วโมงเองเหรอ
ใช่
ไม่ได้
มันขายต้นไม้ด้วย 2 ยูโร
อันนี้ 1.29
1.99 ร้านนั้นน่ะ 0.99 มันเขียนผิดแน่เลย อันนี้ถูกเนาะ 60 บาทเอง
นะอะไร60
เนี่ย
1.69อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
ก็เกือบ70
อีกครึ่งชั่วโมงจะหาอะไรกินได้แล้วเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ดูดิ
มันเป็นมันลง
อันนี้ 0.59
ที่ถนนอะไรนะ หอมเบอร์ไอตา ส่งแค่
ขับรถมาจริงๆนี่ทำไงเนี่ย ไม่มีป้ายบอกเลย
มันมีแต่ว่าบางทีมันมีแต่ว่ามันเป็นหลบอยู่แล้วมันตัวเล็กมาก
นี่คือเราอยู่นอกเขตประตูเมืองนะ นี่คือเขารอทิ้งเหรอ
จะเดินกลับมา
ประเทศนี้เขามีไอ้บินบินเนี่ย เป็นพ่นๆไอๆขาวๆเนี่ย บ่อยมากเลย วันๆหนึ่งเนี่ยเห็นเป็น 3-5 ว่าแต่เมืองนี้เขาเป็นเมือง Resident Evil เมืองซอมบี้หรือเปล่า <laughs> ไม่มีคนเลย ทำไมเงียบเงี้ย คือข้างนอกมันหนาวซะจนคนข้างในเขามุดหัวอยู่ในบ้านเหรอ แม้แต่เด็กออกมาเล่นข้างนอกก็ไม่มีนะ โอ้แต่อย่าลืมนะ ตอนเนี้ยคือ 2 ทุ่มนะ
ครับ
มันควรต้องดึกแล้วนะ เขาอาจจะรีบเข้านอนก็ได้นะ
ไป
2 ทุ่มบ้านเรานี่มืดปิดบ้านนอนแล้วมั้ง
ประตูที่เรายังไม่
เมืองข้างนอกที่จอดรถอะไรต่างๆ เดินเข้ามาในประตูนี้ปุ๊บก็จะเป็นเมืองเก่าละ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่ม ระฆังก็ตีเป็นเวลา 2 ทุ่ม ขนมปัง ปอนด์ใหญ่แล้วก็หนักมาก 0.89 อันนี้สลัดปลาอะไรก็ไม่รู้ 0.75 ไม่ถึง 40 บาท อันนี้แฮมราคา 0.99 แล้วก็อันนี้ 0.69 Drinking Yogurt อย่างเงี้ย 0.75 ไม่ถึง 40 บาทเลย ก็คืออันเนี้ย แต่มีเนื้อปลาเต็มเลย เนี่ย เนื้อปลาเนื้อเลยนะ แต่รสชาติมันจะออกเค็มๆ เปรี้ยวๆ หนักเปรี้ยว จะอร่อยใช้ได้ ก็ที่ชอบเพราะว่ามันมีผัก อยู่ข้างในด้วย แล้วก็มีเนื้อปลาด้วย จริงๆใส่เนื้อปลาเข้าไปแล้วมีผักด้วยมีน้ำสลัดด้วยเนี่ยไม่ต้องซื้อแฮมมาก็ได้แล้วเนี่ย ไม่รู้แฮมกินสดๆได้หรือเปล่าด้วย